ลงเลยาโยกมาการแพ็กแบบใหม่ลูกสิไปใส่ฮะเน่เดซีทางแล้วทุกคนซีทางไปละไปใส่ลูกชีไปใส่บอกแม่ดูดูยไปใส่อาจจะดึงผมเอ้ยไหมเออไปก็ค่อยไปไปก็ค่อยไปดูอยากไปนี่อยากไปนี่ ใส่ถุงตีนก่อนใส่ซิมบันก่อนใส่เกือกก่อนเด,ดี๋ยวเดี๋ยวโมเดงนั่งก่อนลูกโอ้เขาจะเอานั่งกับบอยอมลงเลยพนี่ยัยางยากออกเหงแลวทุกคนเลยอาการไข้ย,ยุนหาก็ดีขึ้นหลายเติบแล้วทุกคนเนยอยากออกไปนอกนะเดี๋ยวแม่พาไปเดี๋ยวแม่พาไปใส่เกลือกกรลูกใส่ถุงตีนก่อนยังบั้นกินอ ซิมบันกี่มมนนหน่วยซิมออาาาามาซิมน่วยน่ะเออนั่งจ๊อนั่งจ๊อนั่งจออ๋อเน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 อุ้มตีเอ้เอ้ก็เมื่อยตีบอกอืมอืมสบายดีทุกคนสบายดีตอนเช้ามาอัปเดตอาการไข้ของยุนฮาอาการของนางก็ดีขึ้นเลยละน้ำมูกน้ำมูกเริ่มแห้งละทุกคน แต่กันยังมีเสียงอยันเะสลดในคออยู่ช่าสชิะวีอันพากันออกไปสวนเมื่อนี้อันสิพาทุกคนไปเบึง้งสวนไม้ย,ยาเพื่อนเก็บบักเล่นมือแรกทุกคนสิออกไปเบื้องว่าเป็นแนวใดเนาะเดี๋ยวแต่งตัวให้หยุดหาแล้วก่อนแต่งตัวยังบบแล้วอยากออกไปเลยเด้ให้เอื้อยอุ้มสีมือกระเดกระเดยออกทางหลังคนออกประตูพุกนเดี๋ยวจะใส่เกือบอันใส่ถุงตีนในเพื่อนเนาะเดี๋ยวไปเจอกันยุส่สวนทุกคน <laughs> <laughs> มาหอดส่วนแล้วทุกคน <c oughs> อ้าวเพิ่นก็ออกมาตอนเอาหลานเพิ่น <c oughs> ไปไปเข้าไปในสวนลงมึงดูกับเจ้าเก็บพากันเก็บหอดใส่แล้วฮามนี่ ออี yeah, ่บนจ้ตาอยู่อกมั้่นัอนี่นนจี่นั่นอ่นั่นีนั่บ่น่นี่นั่นี่นั่บอยูั่นส่นั่นที่น่นี่น่นี่นั่นท่ั่นี่อั่นที่น้่ี่นั่ี่ันีั่น้ี่นั่อท่นทีที่น ยังเป็นสวยเนะาะเก็บน้ำกันคนเก็บก็สวยอยูที่ก็อยากเก็ยบยุ่เดียวนให้ยุ่นหาไปโรงเรียนก่อนอไปเก็บแต่หางนั่นมาสิหรือเก็บแต่หางนี้ไปเก็บแต่หางนี้มาอือ,าอม,ามาขวัญไม่ค่อยได้ไกวนมันพลอยข้าวนาห่อนอือว้าเออเฮาใหญ่เก็บใส่กระแตงอันนี้ เฮาดินเขเก็บใส่กระตาเหลืองเนี่ยเนี่ยน้องปุ้ยสาวปุ้ยคนงานใหม่คนงานมาใหม่ทีมงานน้องแปมเผู้น้องแปมงมอยู่คุณเก็บอยู่คุณอันนี้เก็บไปวะได้เก็บแลวนี่มือหนึ่งมือหนึ่งของสวนเขาเก็บบักเล่น ไหว,ไ,วได้น้องเป็มนี่นะไปเก็บได่ไก่คุณมาตีาตอ้าเนาะมันเอาไปสองฝั่งบมาได้เนาะเก็บไปได้ทีละฝั่งเขาก็จะนั่งไปแบบนี้แหละ <c oughs> แต่มันยังเก็บว่าได้หลายมันจะเก็บพวงละสีห้าลูกสองสมลูกเพราะว่ามันยังสุกบเยอะโอ้แต่ว่าพวงนี่อลังการขนาดเลยเปิดดูผุดูดูุสองสี่หกปดสุกแปดสุกแปดหน่วยแปดหน่วยแปดลูกแล้วอยู่ที่เนาะนิดหน่อย บอ,อยู่นี่ละเมื่อนีอันอื่นนีมาช่วยอื่นนีพักโรงเรียนเขาก็จะเก็บกันไปแบบนี่เลย,เ,ลยเอาไม่ใหญ่ายาวก็มาติโออาจุมาก็มาอาจุมานี่ก็เป็นมือหนึ่งคนอื่นกับโบคา้าครอไม่ใหญ่นี่ทีมงานไม่ยากไม่ใหญ่ายาวทุกคน ทำงานเร็วเร็วได้นี่นะเร็วบดทุกอย่างว่าก็เร็วกินก็เร็วไปก็เร็วคนเขาเกาหลีเขาจะเน้นความเร็วจักเขาจิเฝ้าไปใส่กระเดี้ยกระอกรมกระเพาเนี่เขาก็จนอื่นนะโบทานความคนว่าไวโอ้เลกว่ามีแต่คนงานมีฮอดอันอาจุมามานาติ กำลังสวยกำลังดีคนงานสามคนแล้วก็อาจุมาคนหนึ่งสิบเฮาแล้วอยู่ดอกว้าวมะเขือเทศอ้าลูกนี้มันคือเป็นแนวนี้วะนี่ Có bằng lắm tao ny chào nhanh hai lan kì nô hân nó ghi nhanh hai luôn bó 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 พอตัวเอายางไม่ตัวเอายังให้กินก็กินไปรอกินไปก่อนขัดใจบบได้ได้นะ่ะว่าบาไฮหลานพนกินท่นานะเครียดเด้ท่นานะ <c oughs> อากับมานิโมโกโซผับมานิโมโกคือจีนบูดิง ผับมานิโมโกโอนึ่นผับโมโกยักโมโกผู้อยู่จุ้มโมโกโสอเนี่คิดชิมนึนชิคกีมจุ้มมันละสอเนี่น้ำมูกคนก็นเริ่มอันหยุดเลยเริ่มแห้งแล้วแดงสวยแดงสดใสเลยแดงเจ๊แดงเจ๊ม แดงปเปริดเขาก็จะเอาไปใส่เครื่องคัดทุกคนโอ้ <Leonardo. S 1> เครื่องคัด <Leonardo. S 1> เครื่องคัดุคนเดี๋ยวปึงน้องเขาที เฮ็ดแบบนี่นะทุกคนเนาะอมมาสิเบคายอสั้นสั้นสั้นขากลยฮะพ่นว่าอเออพ่นว่าแม่เห็ดควนมันล้นหลายอันทุกคนเป็นคือเพิ่นบอก่าสันน่นี่บใส่โทงมือ่าจันะขนาดเขาย่างกายมันก็ยังหล่น มันมันมันควนมันพ่อยมันบ่ค่อยได้ควนอืมเพราะว่าอันหน้าห้อนมันจะควนพ่อยควนห่อยบมแม่นหมายความว่ามันพ่อยออกจากต้นไยมันมันจะออกจากอันนี้นี่นะทุกคนเนี่ยมันจะเบาบางส่วนยุนหางกระาลลินเดี๋ยวท่าบึงตอนอ่ะนะอากับอันอีเม่เพื่นสิมาคัดเนาะ อีแม่เมื่อเอาเขา้าวสารอยู่เฮือนตับกันอยู่กรสูนฮะบนา,บน,าน,นี่กอมานี่อนีคัดวานนยืนหแค่ศอกหุ่นจะอลูกกยางเอาก็ได้ลูกให้ตเอื้อยอุม้ม คัดมันก็จะลงมาเป็นเบอร์เป็นเบอร์ทุกคนเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่ไปเนาะอันนี้เป็นเบอร์อะนะโอเวอร์ไซส์นี่ทุกคนกระต่านี่นะเพราะว่าลูกใหญ่มันจะตัดกิ้งมาทางงานสุดท้ายพี่เนาะแล้วก็เป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองก็จะกิ้งมาลงในตะกร้าแผ่กับตะกร้ามันเนาะพอปูเป็นคนคัด โอเคลงเลยขาเยอะมาการแท็กแบบใหม่น้อยหากก็เคยเห็นว่าเทใช่เลยมุกเกอห็ดแบบนี้เห็ดแบบนี้แล้วก็เอามาขึ้นกระสังทุกคน

เอาเทสใส่เลยนี่ก็บบจะเลี้ยวไวอยู่เนาะผล Mabagay niya หลังจากแพ็คแล้วทุกคนก็เอามาใส่พาเลตไว้แบบนี้เนาะเรียงกันไว้แบบนี้เลยอันนี้เป็นเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งส,สวยๆงามๆอู้นอยอยังอ่อนสอนบ่แล้วก็คือบางงามกระเดียกกระโดดนี่สวยมากสวยมากนะปะเฮาออมาอูดีชิเบคายคุฮะ พ่บุกกเนอิตาคตาวายไปไปไปยูไปยูไปยินะเรืองเรึงค่ะเอาอังคะเน่นางบุยักเมือนะดูอังค่ะโอเคนะสีพาเมือบุยักเมือนี้คนบึงดูบึงซวยดู ดิดองดองขานะอันไหนลูกเสืออไอ้จังไหนใช่ไหมขาสิเบขาสิเบขาิเบขาอิตาคาตะวาเอาไปจีอิตาคาตะวอย่นหาตัวคาตะวายอ่ะเออจะงัยไม่พากลับมาใหม่เด้อโอเคเออยนหาอันสุดเล้ยวสิเบขาฉาอิตาาตะวาเอล้วจีเอาลวทุกคนมา คลิปนี้น้อยกะสีได้จบไว้เพียงเขานี่แหละทุกคนเจอกันคลิปหน้าเนาะอันบบมีอย่างหลายเอามาลินหัวลินสวนมาบึ้งอันพ่นเก็บบักเ่นมือแรกทุกคนว่าเป็นแนวใดก็คือเก่าอะไรเนาะก็คือเก่าที่เคยเฮ็ดผ่านมาอะไรแต่ต่างแต่ว่ามันเป็นเท้ายกสูงเนาะบักเรดเฮ็ดก็จะงามทุกคนงามมิหลีอีโองามผิดปกติที่าที่น้อยเคยเห็นมาเนาะ พอเก็บรอบแรกอีคณะมันลูกใหญ่ลูกงามทุกคนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าเอายุนหาเมือนอนก่อนเอาสิเอา,เเอานางังเมือนงก็บ่ัเมือเด้ขาสันดน้องเนาะลูกเนาะไปแล้วบ๊ายบายลูก <c oughs> บ๊ายบายโอเคบ๊ายบายฮู้จักบ๊ายบายแล้วหมูเงบ๊ายบาย